ฮ่า ฮ่าเออเออ เอาได้เลยหอกเออ อย่าปลอมกองกูเอ้ยแม่มึงบล็อกบล็อกสองทีตาอ่ะ ปลอมเฮียแกสองสีเลย ใช่เล่เม่นเนตกับไก่นี่แม่เออตันว่า นี่เล่คนสักนิด ไก่ตรงหน้าเฮือปรีมาแล้วยัน ฮ่า บอกแม่เออ มือตับกันเห็นดูจังเลย อย่างอาจเกตายยันโดราที่เป็นสิบคืนเลยแม่เออ เออไหนว่านุยเป็นนี่ตายอยู่แล้วนอนอยู่ เราโกงโกงว่าพิษตุงที่หลังกาอยู่แล้วตายตุ้นไหมเออ
อาร์ตนี่มันอาร์ตกับโนราติดหมากันแล้ว
เออ ยันว่ากันไหมเออ มองไม่ได้ปากกันสักเดียวไหมนะตึงรำตันว่าเลยเรียกโบราณเรียกก่อนเจิดทำใจโบราณว่าก่อนโจดรำไปดีเปลือยเป็นไหมเออ
ว่าเคยทำไมเราเราทีนี้กูเตี้ยรู้
เออไหมนะข้าก่อนอื่นกับลูกดาราก็กราบอ่าท่านท่านเจ้าอาวาสไหมนะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดแล้วก็กราบสามเณรทุกๆท่านไหมนะ แล้วก็กราบพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนไหมเออที่มาให้กำลังใจกับพี่เจ้าเป็นซี่พี่ยายปลอกๆตีก็แล้วตา เอออีไรเล่งตะคิดไม่ได้เล่ง ไหมนะก็มากันแล้วก็อย่าแคบกลับไหมเออ คืนนี้ก็ทำซีดีกูจองป้ามาเต็มเม็ดดูราอืมไหมนะแต่แรกว่าเออมาดำไม้ก็ ใครก็ประตานเนอะ ให้เลยไม่เห็นนิดได้
เพื่อไข่ซองหน้าถึงตาลาย และไม่เกี่ยวอะไรกันเลยกับคำพูดอย่างพี่ไข่ซองท้า
<coughs>
มึงพูดไม่มึงปิดตาก็ได้
แล้วพูดถึงไม่รู้ว่าข้างหน้าก็ยิ้มว่าก็ร้องว่าก็อีก
โอ้แล้วค่อยหานางร้องกับมึงเหรอ
<laughs> ที่แรกกันเลยว่าคนมากไม่มาก เออ
คนกะลุยมด
นี่กันดูแล้วกับปลากาอีนี่นางยิ้มอยู่แล้วเลยอืมนี่ปลานี่ก็นางยิ้มอยู่ไหมนะกะ <coughs> ถ้ามากันแล้วอยากแก้ปลาไปเออหนูพี่เจ้าอำนวยพี่หนูเกี้ยนอ่าแล้วก็พี่อ่าล่องไหมนะเดี๋ยวปอบนายวัวก็ยังนอนโกงๆอยู่เลยไหมเออ
นอนจะนอนโค้งโค้ง พันเพื่อนอน
ไม่ใช่ไม่ใช่นอนโกงๆแกอ้วนนะถึงนอนแล้วแกนอนตุ้งอยู่เลย
<laughs> อ๋อนอนให้แต่พุ่งมาก
<laughs> นอนหน้าหนึ่งพุงวะ
ถึงแลไปแต่ไกลมันโค้งโค้งอยู่วันนั้นนะ
จ้ะ ตัวอะไรคืนหนึ่งวะดาราเออกูเกือบตายเลยวะ
นั่นแหละกูว่าแล้วที่นู่นนั่นแบงรอยก็มากแบงพันก็เต็มหมด
จ้า จ้า จ้าไอ้แบงรอย
เป็นซี่วาโอ้
ไอ้แบงรอยน้อยเปล่าเออ
ได้ทั้งหมื่น
กันกันได้ได้แต่พันกับห้าร้อยเป็นมันว่าไหมเออ ไม่รู้ก็ตั้มมาไกลไรไอ้ต่างกันของเขาปลานูจัดมากจริงไหมเออ
ตอนนู้นสุราเศรษฐกิจก็ดีได้เราชวนปาล์มก็
อืม จ้า อันนี้ส่วนปานส่วนยางนะ
เออ
ปลาก้อนเราก็ทำไรเอานี่ทำหน้าทำไรนะไหมนะกะ
มันเราก็มีเหมือนแต่น้อย
วันก่อน วันก่อนฉันทำหน้าอยู่เมื่อไรไหมเออ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ปากนั่ง
อ๋อมึงอยู่ปากนั่งอะไรก่อน
จาน วันก่อนที่ทำหน้าอยู่ไหมเออ
พันเพื่อ
ได้พวกอยู่ที่นั่นเลย
อ๋อมึงเงินได้พัวปากนั่ง
จาน
ถึงถึงตอนนี้ยังได้พัวอยู่ปากนั่งอะไร
ตอน ไม้ตอนนี้เป็นไม้เลว
อ๋อพัวตุ่ม
กะเนี่ยโกจองหวามาแต่ดาราเออจังหวะกุยป่าสักทีมึงจังหวะ
เออ พวกตุ้มมารำโนราพี่อยู่เลย
เออ กามาทำโนราไม่ใช่พวกตุมบาเลยตึน
พลือเรา
จ้านั่นตุมพัวไม่ใช่พวกตุม
อ๋อคนเหมือนกันเลยพวกตุ้มกับตุ้มพวกเป็นไม้เป็น
พิษกันเลยถ้าพวกตุมมันเราเสียชื่อกายพี่ทราบไหมเนี่ยแต่ถ้าเราตุมพวนเราไม่เสียชื่อกายเออ
นะ เออ ไม่พลือนะ
ไม่พลือเออบอกก่อนซึ่งกันปลากรเมก็ตำหน้าเพนนะไหมนะกะตำหน้าตำร้ายร้ายมากไรไม่ไม่ทำแต่หน้าแต่ถ้าปลากรเออปลาสุราษปลาจุมพรมันวะ
บ้านมึง ถึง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 ปั่นผือเราตีได้ถุมกับพวกนั้น
แต่ตำพวก
เออ
มันหึงไงบ่าวเออ
พวกมึงอึ้ง
จานไอ้หึงไอ้ตายโหงไม่เออตันมาเลย
มึงอยู่มันลูกนุ่นตัดตอนพวกไม่น่าอึ้งนะกูว่า
เอาตึงลูกนุ่นตัดตอนกันยังอยู่ช่วยกัน
เฮ้แต่อยู่ช่วยช่วยมันเมียกูพอได้อึ้ง
ตันว่าตันว่าอยู่ช่วยมาพี่เรา ยังอยู่ช่วยใจ นายแกว่าดาราอยู่ช่วยตบมือให้นักแก๊กที่คิดว่า อ่าเห็นเนี่ยช่วยหลายคนเลย
กูห้ามไม่ทันว่าอย่าตบ
เห็นเนี่ยนี่เป็นไม้อยู่เลยตันว่า เล่ๆน้ำมาหาปลาโคนลาวจาน แต่ว่าอย่าหึงพี่บ่าวเออ
แล้วตอน อ๋อแล้วตอนนี้มึงอยู่ไหนอ่ะ
เออ ฉันอยู่ทุราชอยู่เลย
อ๋ออะไรที่บาร์นะ
เออพออยู่ทุราชพอแล้วพี่บ่าวเออ พอพวกตุ่มปลานี่นึงพวกแกหึงกันหึงเปล่าๆนี่บ่าวหึงไม่ตีเลยตันว่าเลย
เออ พวกมึง
หึงพี่พี่อยู่นี่
<laughs> หึงไม่ตีนะ
หึงไม่ตีนี่
หึงพี่พี่
แต่หึงพี่พี่แต่หึงตีหึงตีแกได้
พันพื้มันมัน เคยจีบหรออบตพอไม่เคยจีบอ่ะ
ไอ้มาไอ้เราบ่ต่อจีไม่ใจปลื้อเดี๋ยวแกหึงจำอย่าเสียใจไหมเออ
หึงอะไร
แกหึงดองกัน
หึงอะไรวะ
หึงดองปัดข้าวกัน
คนพี่มึงหึงดอง
เอาแล้วบ้านพี่เราเออบ้านแม่พ่อชานั่นก็ตำหน้าถึงแกกวาดข้าวถึงรุนรุนปีนั่นนะแกนวดข้าวแข็งแรงแต่ว่าแกกวาดข้าวไม่รอดแกแค่เอวพี่เราเออ
เออคนแก่เก็ดเอวกันแล้ว
เออถึงแกว่าดาราเออจังหวะมาช่วยกวาดข้าวปีเตี้ยน้องจังหวะไอเราวันว่าเออลูกไปไหมแล้ว
มึงกันลูก น้องไปไหมลูกไปไหมนะ
น้องไปไหม ว่ากวาดข้าวเออกวาดไม่เป็นกับแกนแกนพี่เรานะทำตาอย่างช่วยเลย
เออเดี๋ยวก็ห้าว่าได้พัวเลยควัดข้าวไม่เป็นเลย
เออ เตื้อดำรูราด้วยกับกวาดข้าวได้แล้วจ้า
เออ
<coughs> ย่อยตั้งตีเลยพี่เราเออหยิบดองปุ๊บมันเนี่ย
เออช่วยดองปุ๊บเออเอาข้าวใช้ตั้งถ่ายย่อยอย่าผมมันรำนัดถึงตุงอยู่เลย
ตึงใส่ข้าวน้อยๆตึงย่อยน้อยๆเลย เออ เออ ตำตูดแดงๆน้อยๆเลยกินว่าควัดในอย่างร้อยสักตีพี่เจ้าเออ
เออ มึงควัดเผื่อถึง
ทำมันนี่เลยกลับ
เฮ้ย
บล็อก บล็อก บล็อกอย่าปลอมได้จ้าบล็อกพี่เจ้าเออ
เผื่อ
ดองบินพลื้เดียวเลยท่านว่า
เอาแล้วดองบินถอยอ่ะ
มาเน่า และพลื้ไม่บินแล้วมาเน่าว่าชานั้นเดาวัวเดากบดองวัวเจ้าเจ้าเรื่องว่าอย่างนั้นท่านเลย
แล้วมึงกับมือเรือ
แต่
มึงยกดองให้พอในท้าวันนะคิดเลยยกเสียงพุ่งเสียงดื้อปะนี้
หายไม้นี่ พุ่นพุ่งเลยควัดได้เบอร์ก็ควัดตรงนั้นเป็นเลย
นี่แต่รุ่นพี่อยู่ตรงนั้นก็มา
เออแล้วถึงแกว่าลาเราพี่บ่าวเออ แกว่าจันจังหวะเออกูดเปล่ามั้งแต่แม่แม่ว่าเนี่ยกูดเปล่าแต่ดาดาเก่งเก่งสักห้าลูกจังหวะวันนี้
เออ
บ้านแม่พ่อจ้านก็เป็นว่าแกงจริงห้าลูก
บันมึงแกงชูชีปลาดุกนะ
พอห้าลูกไม่เออแล้วกูดนั้นกูดเกลืองกับกี่จิตใหญ่กูดที่เล่ามันแม่พ่อจ้านนะ
เออสมัยก่อนมีแต่น้อยเหรอคูดเขืองสมัยมึง
มีอะไรก็จ้างหลุงสามบาทสองบาทแต่แกแม่จ้างนี่แกว่าแล้วกูดพอทำไปแล้วหน้าหนังอีหนุ่ยเออไปเอามาจ้า
เออ
จ้านปลามันตันว่าลักโกลงมาตึงแล้วกูดได้ตันว่าเลยลั่งกลุ่มกลุ่มน้อยน้อยอย่างช่วยเลย
เออ
แต่ว่าห้าเลยห้าลูกพี่เจ้าเออตันว่าถ้าเรานั่งป้ายมันนี้นะ
จะพอพวกมึงทำกับไม้นนพอดี
เออ ตันว่ากันนั่งป้ายมันนี้พี่บ้าเว้ยนั่งกูตันว่าเลยนั่งมันนี้แค่เอวตายโอ่งไง
เออคนยิ่งคูดเปล่าก็หนังไผ่เดียวเลยไม่ใช่น่าเครียดอะไรเลย
เออ นั่งไปเดียวพี่เจ้ากูเปล่า
ช่วยเรากูวะ
นั่งไปเดียวแล้วจะเละปลานู่ปลานี่พวกก็ไม่มีแม่พวกก็ไม่ยังหยัดปอไม่เจ้าเออจ้านที่ข้างกลมควับเดียวเลย
เรือ เรือ เย็ด
เหยียดปอมนางย่องปันนี้เลยจ้าน
แล้วไม่รู้ตายโอ้งคนยิ่งนางชี้ค่าความลังและคูดอยู่
เอาไม่รู้เลยเฮ้ห้าลูกว่าลูกฉันคูดปักเดียวเลย
ผมคูดเพื่อ
ทำตาปันนี้เลยกันว่ายิบคว่ำกันมาเลยคูด คว่ำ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 เหยียดปอม ห้าลูกเราเออไม่จ่ายจันถึงห้าลูกจนว่าเลย
เหตุผมคูดไม่จะไปแต่ว่ามึงถ่ายไปกันเนาะ
ได้สามลูกกับเจงกันแม่มและกูดบินเลย
เพื่อแล้ว
มันว่าจ้าน่ะนางเดาและกูดพี่ว่าเจ้าเจ้าตัวนี้
เฮ้ถ้าเมียคู่กันกูที่ตายแต่เสกแรกนู้นมันจะได้ซ้ำรู้กับเสกมันพวกมึง
แล้วจ้านกูดไม่ได้เลยนางไปเดียวแบบเออ
ถ้าเหมือนเพรสนั่นมึง
กากล้ามากกันแล้วก็กวางมดกวางกลอนกันนะแม่นะเดี๋ยวก็ว่าลูกดาราสิ้นอัศวินกระดูกอ่อนไหมเออกระมวลตัวได้
เป็นเพื่อ อันนี้คืนนี้แสดงกายกรรมกัน
เออลงตัว เออแสดงกับน้องมดคนเล็ก
ออกมาก้าวกลองจูไม่กลองรูเตาอิดนี่
นั่น ตอนนี้เราก็ไม่จูกันเราเล่นแต่เราหนูเราเล่นให้แม่เล่เลย
เออ
กูจองแม่ก้าวก็อยากก้าวมันเลย
ถึงถึงมวนตัวในตาดกันไหม
กะหมนตัวไหนตาตาดก็ป้าไม้เร็วลูก
นั่น
พอตานป้ามันทางไหนกวนใจดาดาเออจังหวะลงไหนตาได้เลยกูกันจังหวะ อืมนูแกมาแต่เดินเวทแล้วหลังโรงนูพอตานนะ
เอากันนะแคบๆยังโนราจังหูมัด
กะเดี๋ยวไปรวยเออตะคิดหนึ่งนี้ ยืนปลาดิดกิดปลาดับและเสียงขับขัน ชาปอวันเจ้าเจ้าคืนนี้ข้าวแก้ว ซึ่งไม่ก้าวกับแค้นนะแม่เออ ประตูก็เป็นสิบคืนเลยนุ ยิ่งฟังได้ใจฟังดี คืนนี้นะแม่นะเดินที่มาดู นาราดูปฏิพันธ์คืนนี้ไงทันควัง นาคอนสีติลตล และมังพอ เนบัลกำเนิด นึกรักสิลจิลปลาเซินคืนนี้เกิดความหวัง น่าเกิดความหวัง ตึงเปื่อนเปื่อนห้ามไว้ และมังตาแม่และลูกดาราแล้วไม่ฟัง วันสุดท้ายภายหลังดาราได้ดังใจ ลวงมาสิบปีกว่า เออแม่ เดอดาราควิด ไรรำคนตอนในพิษ คิดแก่ไข กันเลยพอนะ ในทุกตองสิบสองตานะโนราเตย แม่สมัยโบราณพอมานานดบ ดำรงทัดวัฒนธรรมโดประจำถิ่น รักษาสิ้นชาวไทยไว้เหมาะสมแล้วนี้ พอมาสมัยนี้ประเพณีเขานิยมชมโนราก็จะมาแบบสากล มังกานาและมังสาเว มังกานาก็ชอบโนราดาปลายุก ทั้งนุกทั้งร้อยหนุ่มสาวปล่อยได้พ้นจริงไหมล่ะแม่หนุ่มสาวปล่อยได้พ้น สร้างไฟแสงสีและมังตาแม่ก็เอาดนตรีเข้ามาปน คนทุกวันก็ชอบกันดาวเทียม นี่พอถึงเวลา อา ซาเว นี่พอถึงเวลาปล่อยสมาโอกเล่นมาเต้นยกขามองเอ็นพาสามเหลี่ยมจริงไหมล่ะพี่มองเอ็นพาสามเหลี่ยม มากมายเลยนะและมังตาแม่ทางคณะเราได้เปรียมเปรียมไว้พอเอาไว้ล้อติดใจ บางจังว่าสาวหนุ่มพาเห็นดันเหมือนบอกว่าของน้องสาวเท่าเลย แต่งอย่างหลังเก่าเดี๋ยวกองเราเปลี่ยนไปสมัยต่อมาชอบโจก้าโจดื้อจริงไหมล่ะแม่ชอบโจก้าโจดื้อ เมืองไทยพาพอดเกือบจะหมดเรื่องราวมาเศร้าหนุ่มสันทุกวันเขาก็ไม่ถึง เปิดเอวเปิดงอกอามาเออให้กว่ารังก็ยกมื นี่หรือเมืองไทยแล้วสมัยทุกวัน โลกหมุนเวียนและมั่งตาแม่สังคมเปลี่ยนหน้าตามยุคยุคพัฒนาดูชาวประชาสุขสันต์แล้วนี่ นิสัยชอบคนสมัยคนนะทุกวันท่านเล่นกันไปตัวบ้านและตัวเมือง เนื้อที่ยังไม่ไกลและมังแม่ เนื้อที่ยังไม่ไกลคือทางอาควายศาสนาไม่ไกลรักษาจะหมดตาปาสีเหลืองจริงไหมล่ะแม่จะหมดตาปาสีเหลือง ศาสนาเป็นกองข้าควรเมืองไทยรุ่งเรืองติดต่อเนื่องนานมา เราชาวพุทธควรจะหยุดตื้อศาสตร์นอกไทยทั้งชาติได้รวมมาศาสตร์และศาสนา ศาสนาพุทธแสนสุดโสภาหลวงนั้นกลันไปสองพันกว่าปีนุแม่นุแม่ไปสองพันกว่าปี เด็กสามยและมังสาว เด็กสามยเดาหัวใจยังไม่คิด เดินมาวัดยังทำมาเรื่องบัดสิ จริงไหมล่ะแม่ยังทำมาเรื่องบัดสิ กล่าวกลอนนั่งไปไม่ตึกแลดึกเต็มที่ชมชาติเดาแบบไม่ทำไม เฮ้อให้ทันใจตาผู้ชม แล้วว่า ว่า โบราณอย่างนี้ไรน่าเตะดังฮิตแนะ เอ้า เอ้า เอ้า
ควัดที่ได้พอลูกกูอาด
เฮ็ดปอม
กูว่ากูทำไมเห็นหนูรักควัดกูไม่ใช่ที่รถ
สิบคืนแล้วยังยากอยู่เลยเตือนนะ ย่านคออีกาดเลย
เฮ้ย ดารา
ใจอะ
กูว่าเลิกว่านี่
เลย
มือควักมาแล้วกูรับบานเมียได้แต่ห้องนี่กูว่า
กันบอกเพื่อนเนี่ยว่ากูตีร้อยเลยว่ากันแม่ไม้รำเลยว่า
นี่ไม่รู้ทุกเมียกับมือไหนเลยเม็ดเลยตั้งสี่มือแล้วกู
เต็มเลยเมียตุ้มเลยว่างๆที่เตือน
นี่ไปทุกมันสักทีกูว่าดุงเก็บผมนะ
เออ
ยกขึ้นทุบกันกลางดึก
ดุงเย่งเลย
ไปกันเอา
เอา มาว่าคุณเอ๋ย
อย่าเฮ้ยยาวตา
ไม่ปลื้อคนมาก
ผมลั่งโรงมืดพี่มาแหลนกันตายโอ้กัน
ว่าว่าคุณเอ๋ยแม่เอ๋ยคุณครูเหมือนคว้างแม่น้ำนุพระคงคา
น้องเอ๋ยคุณครูเหมือนคว้างแม่น้ำคงคา
ว่าว่าขินขินจ้าเวง
เอ๋ยหน้าโดงมันใจเอง
แม่ขินขินจ้าเวงแห้งแล้วไล่มายังไม่รู้สิ้นรู้สุด
น้องเอ๋ยไล่มายังไม่รู้สิ้นไม่รู้สุด
มาว่าสิบนิ้วตำเนินแม่นาง
เอาแล้วเอาแล้ว
โพนาง ไอ้เต้านาง
เออ
ไอ้ไข่เอ้ย
ปากว่าเป็นไม้นะอยากใครเออใครเอออยู่เลยนะ
ย่านจอบเลยกับไก่
เออหน้าโนงตำเนื้อ
มาว่าสิบนิ้วตำเนินสอดเดินถึงบุญคุณพระพุทธ
น้องเอ๋ยตำเนินโซเทินถึงบุญคุณพระพุทธ
มาลูกจำศีลอยู่แล้ว
เออหน้าโนงจำสิ้นเล
แม่จำศีลอยู่แล้วแต่ยังไม่บริสุทธิ์ไหว้พระเสียก่อนต่อสวดมนต์
น้องเอ๋ยบริสุทธิ์ไหว้พระเทียโคนต่อสวดมนต์
มาไหว้พระพุทธพระธรรมนุพระสงฆ์เจ้ายกไหวเนื้อกล่าวเนื้อผม
น้องเอ๋ยพุทธธรรมทรงเจ้ายกไหวเนื้อกล่าวเนื้อพุ่ม
มาว่าแลนเนยรำเน
เออ เออหน้าน้องเล่นในรำเนย
ย แม่แลนเนยรำเนยเดี๋ยวมีคนรักหยุดผักให้ดีมีคนชม
น้องเอ๋ยมีคนรักถ้าหยุดพักให้ดีให้มีคนชม
แล้วว่า ว่า แม่เออพันนาไปบุญพา นางชมบัพพาตาพี่สาวเอ้ยส่งยศแล้วดิ
น้องเอ๋ยพนาไปบุญพา บัพพาตาเอ๋ยแล้วมันช่องโยดอ๋อเจ้าเอ๋ยบัพพาตามันช่องโยดแล้วนะน้อง บัพพาตาเอ๋ยมันช่องโยดว่าพันนาดูไปบุญพาชมบัพพาตาเฮ้มันช่องโยด
งอเลตะโพโอตะเลตะเมว่าลูกอากาวเลมานังแม่นะ
เอาข้าวมานั่ง
ไอ้ธรรมาเด้อทำว่ามา
ทำมา
ธรรมาดูทำว่ามา
ทำมาแล้วเช้า
ถึงแม่แล้วก็มา
มาแล้วนะนง
ถึงพ่อแล้วก็มา
มาแล้วเช้าเอ
พี่สาวแล้วก็มา
อ มาแล้วแหละนง
มาแล้วได้นาง
แหละหนังนะนง
แต่ดาราไม่ได้นาง
แล้วใจมึงไม่หนัง
มาไม้กาวี
แล้วสมมุติเอานี่
เออเราสมมุติได้นะมันนะ
เออสมมุติเอาอะไรเอาทำไมไรแล้วเราเกาอี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องเอาเก้าอี้เราทำพิษ
เออหนังนิดเดียวนี่
นางนิดเดียวลูกปัดติดตัวเรานะ
พอหนังตึงลูกปัดตกในว่างเก้าอี้ไปยกขึ้นเก้าอี้ติดว่านมาทีนี้
งอแลแม่ไอ้ธรรมาเด้อทำว่ามา
เอา ทำหวามา
ไอ้ธรรมาดูทำว่ามา
แหล่นูทำมา
มาแล้วได้นาง
แหล่นูได้นาง
แต่ดาดาไม่ได้นาง
แหล่นูได้นาง
สมมุติว่ามานั่ง
สมมุติว่านาง
นั่งแล้วพันนา